เธอน่ะรู้ไหมว่าใครๆเขาก็ต้องมีความฝัน อยู่ที่ใครจะทำมันได้ยังไง ถ้าเธอไม่รู้ไม่รู้ว่าเธอจะทำมันได้ไหม ก็แค่ก้าวออกไปทำอย่างที่ใจเธอต้องการ และเธอจะรู้ และเธอจะรู้
สวัสดีครับพบกับผมเทิด Your Style นะฮะวันนี้เนี่ยเขาว่ากันว่า ปืนรถผู้หญิงสามอย่างนี้ห้ามยืมกันวันนี้เราไม่ได้มาหยิบยืมของใครนะฮะแต่เรากำลังจะมาพูดถึงการใช้อาวุธปืนที่ถูกต้องและสิ่งที่เป็นความปลอดภัยในการใช้อาวุธปืนแต่ผมคนเดียวไม่สามารถมีความรู้ได้ขนาดนั้นเพราะผมก็ห่างล้างลากับอาวุธปืนมานานนะครับแต่ผมมีพี่ชายคนหนึ่งที่ คิดว่าเขามีความรู้และมีไลฟ์สไตล์ที่ชัดเจนเกี่ยวกับอาวุธปืนมาก วันนี้ต้องมาเจอเขาให้ได้นะครับกับพี่บ่าว Shooting แล้วเดี๋ยวเจอเลยครับ โอ้โห สิ้นเสียงปืนเราก็มาเจอกับชายหนุ่มที่เราต้องการพบตัวเลยสวัสดีครับพี่บ่าว
สวัสดีครับ
โอ้ยนี่เลยครับพี่บ่าว Shooting ที่ผมแนะนำไว้เมื่อกี้พี่บ่าวแนะนำตัวให้เพื่อนๆทราบหน่อยพี่ชื่อจริงนามสกุลจริงอะไรครับพี่
ครับสวัสดีครับผมวงวลิตกรพิทักษ์พงศ์ครับผม
โอ้ชื่อก็เพราะคนก็หล่อ
<laughs>
<laughs> โอเคพี่พี่มาสนามนี้บ่อยไหมครับ
ก็ทุกอาทิตย์ครับ
อืมเป็นการ เปรียบเสมือนเป็นกีฬาอย่างหนึ่งของพี่เลยเนาะ
ใช่ใช่ครับสร้างสมาธิ
สร้างสมาธิ
ครับผมครับ
ผมนี่เป็นคนสมาธิไม่ค่อยนิ่งก็ต้องมาฝึกบ้างแล้วนะสงสัย
ครับต้องมาบ่อยๆครับ
ครับงั้นพี่บ่าวเดี๋ยวเรามาคุยกันถึงเรื่อง ไลฟ์สไตล์ของพี่หน่อยเริ่มต้นเลยภาพลักษณ์ที่เห็นครั้งแรกของพี่เนี่ยจะต้อง แนวนี้เลยใช่ไหมคาวบอย
ใช่ครับ
เป็นยังไงถึงหลงไหลคาวบอย
เรียบง่ายครับ
เรียบง่ายบอกบุคลิกของความเป็น
ครับ เป็นผู้ชายใช่ครับ
ผู้ชาย อืมได้ข่าวชุดนี้มีตำนานด้วยไหนเล่าให้ฟังหน่อยสิพี่
ครับก็ ใส่ไปเรียนสมัยเรียนฮะแล้วก็ท่านอาจารย์ก็บอกว่ามันใส่อย่างนี้ไม่ได้
อืมหล่อไป
ถ้าเกิด ใช่ครับอยากแต่งอย่างนี้ก็ต้องออกผมก็ลาออกครับ
<laughs> โอ้ สุดยอดฮะเป็นชุดที่เข้าโรงเรียนแล้วก็ออกจากโรงเรียนในวันนั้นเลย
ใช่ครับ
โอ้ยสุดยอดสุดยอดแต่อันนี้เป็นโจ๊กนะฮะเพราะว่าน้องๆอ่า
ใช่ครับ
บางอย่างก็เลือกเลือกเอาอ่าดีไม่ดีแต่อันนี้เป็นไลฟ์สไตล์ของพี่เขา
ครับผมใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วด้วยการแต่งตัวบุคลิกแบบนี้ แล้วมีแนวความคิดยังไงพี่ถึงหลงไหลกับอาวุธปืนมากเลย
ผมมองว่าปืนเป็นศิลปะนะครับ
ครับ
ครับคือมองรูปลักษณ์มองว่ามันเป็นศิลปะมองว่าอาวุธปืนเนี่ยถ้าเกิดเราเข้าใจเนี่ย
ครับ
จะเป็นเรื่องที่ดีและปลอดภัย
อื
ครับผม
ม มันเป็นกีฬาด้วยใช่ไหมพี่
ใช่ครับใช่ครับสร้างสมาธิแล้วก็ผมคิดว่ามันใช้เวลาเป็นประโยชน์
ครับ ใช้เวลาเป็นประโยชน์
ครับ ใช่ครับ
พี่เนี่ย ถามในคำถามนี้ดีกว่าเริ่มสนใจอาวุธปืนมาตั้งแต่ อายุเท่าไหร่
ก็ประมาณ
แต่
น่าจะประมาณสักสิบสามสิบสี่คือพ่อเป็นทหารนะครับ
อืมก็คลุกคลีอยู่กับอื
ครับก็ก็คลุกคลีตั้งแต่เด็กๆก็เราก็เกิดมาก็เห็นพ่อก็มีปืนครับก็แต่มาชอบเป็นจริงเป็นจังก็น่าจะประมาณสัก
ม อืม
สิบแปดสิบเก้าที่มองว่าปืนเนี่ยมันเป็นกีฬาที่ดี
ก็พูดง่ายๆว่าอยู่กับ คนที่มีอาวุธปืนมาก็คือพ่อที่เป็นทหารอยู่แล้ว
ครับใช่ครับ
มีความชอบโดยส่วนตัวนะฮะแล้วก็ได้เริ่มสนใจจริงๆสิบแปด
ใช่ครับ
สิบเก้านี่ถือว่าก็ยังไม่บรรลุนิติภาวะนะพี่
<laughs> ใช่ครับ
การมีปืนในช่วงวัยรุ่นที่ยังไม่บรรลุนิติภาวะเนี่ยเราควรจะประคองสติยังไง
ครับ เอ่อโดยโดยหลักการแล้วนะครับการที่ทุกคนจะครอบครองปืนได้เนี่ย
ครับ ครับ
คือต้องเป็นคนที่มีอายุที่ยี่สิบเอ็ดปีขึ้นไป
ครับผม
ตามกฎหมายครับแต่สำหรับน้องๆหรือว่าเยาวชนที่ว่าอายุน้อยลงมาอย่างเงี้ย
ครับ ครับ
ก็คือต้องอยู่ในความดูแลของผู้ปกครอง
ครับ
ครับที่ให้ความรู้ที่ถูกต้อง
ครับ
ครับและต้องประกอบกับสติ
อ่าอันนี้สำคัญใช่เพราะว่าด้วยบุคลิกของพี่บ่าวที่ผมรู้จักกันเนี่ยฮะพี่บ่าวเป็นคนสุขุมนะฮะใจเย็นซึ่งผมมองว่าสิ่งเนี้ยถูกต้องแล้วกับคนที่
ครับเป็นเรื่องสำคัญครับ ครับ ครับ ครับ
เล่น
ครับ
เล่นปืนใช้คำนี้ดีกว่าเพราะว่าในปัจจุบันสังคมที่มันเกิดความเสียหายขึ้นเยอะเนี่ย
ครับ ครับ ครับ
เหมือนคำที่เขาว่ากันใช่ไหมพี่ว่าปืนไม่เคยฆ่าใคร
ใช่ครับ
แต่คนเนี่ยฆ่ากันเอง
ใช่ครับ
ซึ่งการที่เราจะมีปืนไว้ในครอบครองแล้วไม่สามารถควบคุมสติได้
ครับ
มันก็ผิดพลาดนะ
ครับ
วัยรุ่นทั่วไปปัจจุบันนี้โอ้โหน่ากลัวมากพี่
ใช่ครับใช่ใช่ใช่
อืม
เขา
แล้ว
ครับผม
ฮะเอาเชิญเชิญพี่ก่อน
คือคือเหตุผลต่างๆก็ก็เกิดจากการที่
ครับ
ชอบแต่ไม่มีคนที่แนะนำ
ใช
สิ่งที่ถูกต้องให้
่ ใช่
ครับตรงนี้เป็นเรื่องสำคัญ
ครับ
ครับตรงนี้ผมก็อยากจะ เหมือนกับขอความร่วมมือจากคนที่มีความรู้
อืม ครับ
ครับหรือว่าหน่วยงานต่างๆเนี่ยอยากให้มีการจัดอบรมให้เป็นเรื่องเป็นราวให้เยาวชนหรือว่าคนที่ชอบของพวกนี้ใช้มัน
ครับ ครับ ครับ
เป็น
อ่า
ไม่ใช่แค่เอามายิง
ครับ
ครับผม
เพราะว่าสิ่งที่พี่บ่าวเป็นเนี่ยผมว่าเป็นแบบอย่างได้อย่างดีเลย
ครับ
นะฮะรายการ Your Style วันนี้เนี่ยเลยไม่ขอพลาดที่จะต้องให้พี่บ่าวแนะนำและก็ให้ความรู้นะครับกับผู้ที่สนใจทั้งอาวุธปืนหรือกีฬายิงปืนหรือคนที่อยากจะมีปืนแม้กระทั่ง
ครับ ครับ ครับยินดีมากเลยครับยินดีครับ
วัยรุ่นที่มีแล้ว
ครับ
ก็สามารถพูดคุยกับพี่บ่าวได้เพราะว่า
ครับ
นอกจากไลฟ์สไตล์ที่พี่เป็นพี่ชอบเนี่ยพี่ยังมาเปิดร้านปืนด้วยใช่ไหมพี่ชื่อร้าน
ครับ ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ Shooting Club ครับ
Shooting Club อยู่ตรง
Shooting Club เอ่อสี่แยกถนนไทรงามครับครับผม
สิ ครับ หาไม่ยากฮะเพราะว่าเดี๋ยววันนี้เนี่ยผมก็อาจจะลองยิงกันอีกสักนิดนึงเจอเจอปรมาจารย์ให้ช่วยสอนหน่อยเพราะว่าเราก็ล้างลานะพี่นะ
หาไม่ยากครับหาไม่ยาก ครับผม <laughs> ครับผมครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
พอหลังจากยิงกันสักปั๊บหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวอาจจะแวะไปนั่งคุยกันที่ร้านพี่
ครับ ครับ ได้ครับ
ได้ไปดูการดูแลปืนเทคนิคการล้างปืนนะพี่อาจจะต้องรบกวนสอนกันหน่อย
ครับ ได้ได้ครับไม่เป็นไรยินดีครับยินดีครับผม
นะฮะโอเค แล้วก็สำหรับวันนี้เนี่ยได้ข่าวว่าพี่มีของสวยๆงามๆให้เราชม
ครับครับผมครับมีบ้างมีบ้างนิดหน่อย
อ่ามีมีอ่า
<laughs> หน่อยหน่อย
แล้วเดี๋ยวเราต้อง
นิดหน่อย
ต้องไปชมกันเลยแล้วพี่ให้ความรู้หน่อยนะพี่นะ
ได้ครับได้ครับครับผม
ครับ เทปนี้เนี่ยเป็นเทปที่ผมอยากจะให้เพื่อนๆได้รู้จักกับตัวตนของพี่บ่าวก่อนนะฮะสิ่งที่พี่เป็นแล้วก็มีข่าวดีนะฮะ
ครับ ครับ
อาจจะเทปต่อไป ต้องขอแล้วรบกวนพี่เป็นแขกรับเชิญอีกสักครั้ง
ครับผม ครับครับยินดีครับยินดีครับ
เพราะว่าผมอยากจะพาไปดูที่บ้านพี่บ่าวมากเลย
ครับผมยินดีครับยินดีครับ
นะฮะแต่อุบไว้ก่อนอุบไว้ก่อนนะ
ครับผมยินดีครับครับผม
ต้องรบกวนพี่อีกสักครั้งหนึ่งครับผม
ครับยินดีครับ
งั้นครั้งนี้เนี่ยเดี๋ยวเรา ลองยิงกันอีกสักแม็กสองแม็ก
ได้ครับ ได้ครับได้ครับ
นะฮะแล้วเดี๋ยวเราไปคุยเรื่องปืนกัน
ได้ครับ ได้ครับ
ขอบคุณพี่มาก
ครับครับผม
เอาเดี๋ยวเรามาดูกันพี่บ่าว
ครับผม
เชิญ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 
ครับผมครับขอบคุณครับ
Like unto no other feeling. Simple love is simple truth. There's no end.
ครับ
แต่ผมอะผิดวิธีแน่เลยเพราะผมมาถนัดแบบนี้พี่เพราะผมมาประคอง
เอ่อเอ่อ อ๋อแล้วแต่ถนัด
อ่าคือผมผมผมยอมรับว่า
ครับ
อ่าสิ่งที่ถูกต้องอ่ะมันมันถูกต้องมากๆเลยแต่ความถนัดของเราเนี่ย
ต้องต้องแล้วแต่ถนัดครับ
อ่าเรา เราไม่รู้ทำไมมามาถนัดแบบ
ครับแล้วแต่ถนัดใช่ครับ
ประคองอ่าโอเคแล้วการเอาออกก็อย่างนี้ใช่ไหมพี่
ครับก็เลื่อนออก
อ่าแล้ววิธีวิธีถือปืนละ วิธีถือปืน
ครับ คือทุกครั้งที่จับปืนก็ต้อง
อ่าเดี๋ยวผม
ให้เห็นให้เห็นว่ามันไม่มีลูกอยู่ข้างใน
อ๋อก็คือ
สไลด์ต้อง
สไลด์
ครับให้เห็นกับตาว่าไม่มีลูก
อ่าสไลด์แต่ผมผมถนัดแบบนี้ได้ไหมพี่
ได้ได้หมดครับแต่ว่าคือคืออยากให้ให้ดูครับผมว่าในนี้ไม่มีกระสุน
คือต้องมาดู อ่า ครับ
ครับ
อันนี้คือวิธีที่ถูกต้องละ
ใช่ครับ
โอเคแล้วหลังจากนั้นก็
นี่ก็ การจับปืนยึดปืน
ของพี่พี่แบบนี้ใช่ไหม
ครับ
เออแต่ถ้าพยายามมันก็ได้นะ
<laughs> ครับผมใช่ครับ
แต่เราเราไปถนัด
ครับตรงนี้ตรงนี้ผมจะกลัวหลุด
บีบ อ่า
คือคือถ้าเกิดเป็นปืนเก่าๆตรงนี้เขาจะลื่น
โอเค เออไม่แต่ถ้าพยายามมันก็ได้นะ
ครับ
อ่าดีดีดีขอบคุณพี่มากเลยอ่ะท่าท่าเดี๋ยวพี่ยืนยืนตรงนี้ก็ได้
ครับผม ครับ ครับผม
ท่า
ก็ก็การกริปปืนก็คือว่า
อ๋อพี่ถนัดซ้าย
ครับ
อ่าฮะ
ก็คือมีเป็นตัว วี
เป็นตัว วี
มือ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 ที่เราจับปืนเนี่ยครับที่ปืนเนี่ยครับก็คือว่าให้เข้าในร่องตัว
ครับ ครับ
วี
อ่าให้ลองตัว วี
ครับก็คือว่าให้ให้แกนของปืนเนี่ยให้เข้ากับแกนมือเรา
ครับ อ๋ออย่างนี้ใช่ไหมฮะ
นึกออกไหมครับผมใช่ครับก็คือว่าตัวสันเนี้ยต้องให้เข้ากับแกนนี้ครับ
อ๋อ ครับ อ๋อโอเค
ครับ
แล้ว
นี้ฮะ
ครับ
แล้วมือมือหนึ่งประคองก็คือว่าเข้ามา
ประกบด้านหน้าโอเค
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
ครับ
มือขวามือที่กริปปืน
ครับ
ผลักไปข้างหน้า
ผลักไปข้างหน้า
มือที่จับดึงกลับมาข้างหลัง
ครับ ดึงกลับมาข้างหลัง
หัวแม่มือที่สังเกตดูหัวแม่มือ หัวแม่มือจะจะไปอย่างนี้
อ๋อไม่ไม่ได้ประกบไว้
ครับอยู่ประกบก็ได้ฮะแต่ว่าส่วนใหญ่จะบาดหรือว่ายังไงคือเอาเอาเอาให้ถนัดเอาให้ถนัด
อ๋อ ครับ อ๋อ คือ
เอาให้ถนัด
โอเคโอเคเข้าใจแล้วพี่
แต่ว่าแต่ว่าแต่ว่ามันจะเหมือนกับเรามีที่วาง
ของผมอะผมมันมาแบบนี้ไงมันอาจจะผิดแต่เรารู้สึกว่าเราจับแล้วเรา
ครับ คือให้คือให้ถนัด
เรามั่นอ่ามั่นมั่นโอเคครับแล้วก็
ใช่ครับ ครับใช่ครับแล้วก็กระทุ้งมือออกไป
กระทุ้งมือออกไป
ครับ แค่นี้ฮะ
อ่าอ๋อ โอเค
You came when I was happy in your sunshine.
บริษัท Improvise Photographer and Editor Service ได้รวบรวมทีมงาน production มืออาชีพที่เปี่ยมไปด้วยประสบการณ์ ด้วยการทำงานที่เป็นเอกลักษณ์ เราพร้อมให้คำปรึกษา ออกแบบ และผลิตผลงานทางด้าน production ที่มีความสร้างสรรค์ แตกต่าง โดดเด่น สะดุดตาและมีคุณภาพให้แก่คุณ ไม่ว่าจะเป็นสื่อการนำเสนอหน่วยงานหรือองค์กร การนำเสนอที่แสดงถึงภาพลักษณ์ของระบบการทำงาน การแนะนำสินค้าและโฆษณา การออกแบบสื่อการนำเสนอหรือวิดีโอพรีเซนเทชันที่จะช่วยบันทึกภาพความสุขและความประทับใจความรักของคู่บ่าวสาว สื่อวิดีโอ หนังสั้น โลโก้ สื่อมัลติมีเดียและสื่อในรูปแบบต่างๆ รวมถึงรูปแบบการจัดงานนอกสถานที่ในรูปแบบที่คุณต้องการ